ไปเจอขาหมูถูกใจก็จะเอามาตุ๋นใส่เครื่องไว้ สักพักหนึ่งแหละ ตอนนี้ก็จะมาอุ่นแล้วก็ปรุงรสกินได้ เยอะเยอะ เอามาอุ่นปรุงรสเรียบร้อย ตอนนี้พร้อมเติมใบผักละ ใครชอบดูมีดเชิญทางนี้ อันนี้เราจะหั่นหยาบๆนะคะ หั่นท่อนนะเนาะ หั่นท่อนตัว หั่นท่อน เราต้องดูผัก ก็จะปิดไฟ ใส่มะนาวนิดนึงพอ อยากกินนัวๆวันนี้ไม่อยากกินออกเปรี้ยวมาก ใบผักลง คนจากน้อย โอ้ย มาช่วยไปดากินหน่อยแล้วเนี่ย โอ้ยอ่ะ ตั้งเด็ดอะพี่น้อง โอ้ my goodness ขาหมูคอลลาเจนเยอะเออ ไม่ตักไหลเนี่ย กินมาดูดิก็เบิดดอก ก็เผื่อใครมากินด้วยไงเนี่ยคนที่ดูอยู่เนี่ย มาด่วนคนที่ดูอยู่มาด่วน เข้าใจโอเค กินมาเบิดดอก ใส่ใบผักอีก บ้านมีสวนผักเจ้าของเนาะพี่น้องเอ้ยอยากไปอยู่กับแม่อาจเด้แม่อาจในผักออร์แกนิก ทั้งสวนเลยทั้งปีทั้งชาติเลย โอ้ยไปอยู่กับแม่อาจนี่ข่อยจอยแท้กินแต่ไก่บ้านกับผักออร์แกนิกไหม เพื่อนๆเดินทางมาถึงไหนแล้วคะเนี่ยไอ้ดารออยู่เด้อกินรอ <laughs> กินยังไงกับเบิร์ดดอกพี่น้อง พรหมลิขิตบันดาลชักพา เราให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกล ร้องไงต่อเอ้ยร้องบ่ได้เฮ้ยมันแม่นร้องเพลงในครัวบ่เนี่ยระวังสิได้ผัวเฒ่า กินเลยกินเลย พอดีมีพริกทอดอยู่จ้ะเอาพริกทอด ต้มเลย บ้าเบิ่งพี่น้องคอลลาเจนไหมเนี่ย กินแล้วบ่เฒ่าเด้เนี่ย ตายก่อน <laughs> คอลลาเจนเกิน <laughs> ก็เป็นตาอยาก สนอ มันไม่ต้อง เวลาตุ๋นนะพี่น้องมันไม่ต้องเปิดไฟตลอดเวลาหรอก เอาไปไว้ ตั้งเตาไว้ให้มันสุกให้ดีสุกดีปิดฝาไม่ต้องเปิดอีก ยิ่งตั้ง ไว้บนเตายิ่งดี มันก็อุ่นก็เปื่อยของมันเอง เขาจะเอามากินก่อนมาอุ่นซ้ำเสีย บ้า เนี่ยชามเนี้ย ใส่ซุปหมูก้อนครึ่งก้อน เนาะปายดาเป็นคนจะไม่ปรุงเครื่องเยอะ โอ้ โอ้ ฮ้อนไปเป็นทางเลย คนแถวนี้เขาม่วนกันแท้นอเสียงหัวเราะดังมาก โอ้ แซ่บหลาย กินพริกก็ได้เหรอ ก็ใส่หัวหอมข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หัวหอม ซุปหมูครึ่งก้อน แล้ว มันจืดหน่อยหนึ่งจ้ะ ก็เลยเติมน้ำปลาอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันหอยจ้ะ ใส่น้ำมันหอยไปด้วย ทุกครั้งที่ไปดาทำอะไรต้มยำเนี่ยก็จะใส่น้ำมันหอยจ้ะ รสดีไม่ได้ใส่นะ โอ้ ขาหมู หมูไทยเราเนี่ยอร่อย อาจจะมีการนำเข้าหรือเปล่าเราไม่รู้นะ แต่หมูที่ไทยเนี่ยจะเป็นหมูตอนจ้ะ เนื้อจะไม่เหม็นกุย เหมือนหมูที่ไม่ได้ตอน เพราะฉะนั้นคนไทยเราก็เลยชอบกินหมู ก็ขออภัยด้วยท่านที่ไม่กินหมูนะคะ อาจจะบังเอิญมาเจอคลิปหรือว่าเป็นเพื่อนในช่องปาริดา ปาริดาก็ทำเมนูหมูเกือบทุกวันเนี่ย เนาะ มีเพื่อนเป็นคนอินเดียนะ เขานับถืออะไรฮินดูป่ะ เขาก็ไม่กินหมูนะคะ เขาบอกว่าไม่ใช่ฉันกินไม่ได้นะ แต่แบบแต่ฉันแค่ฉันไม่ชอบกลิ่นมันแค่นั้น โอ้ เดี๋ยววันหลังรีวิวน้ำอุทัยทิพย์ด้วยดีกว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักนะ I will review the Thai herb here for the drink, fresh drink. ขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องที่มาเยี่ยมชมน่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Bye bye.